สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องปรีต์ยานุช ทิพย์ประมวลเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็ก็จะมาแนะนำนะคะการค้นหา Google ขั้นสูงค่ะ ง่ายๆเลยนะคะขั้นแรกเราเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วพิมพ์ไปว่าวิชามาใน Google ค่ะ วิชามาใน Google แล้วคลิกเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วเราตรงที่อันแรกเลยนะคะ ข้อดีๆเอามาบอกต่อๆวิชามาใน Google ที่ให้ได้มาซึ่งทุกอย่างกดคลิกเข้าไปเลยค่ะ โอเค พอมันขึ้นมาอย่างนี้แล้วมันก็จะมันจะมีวิธีค้นหาอยู่สามวิธีนะคะ อย่างอ่าววิธีที่หนึ่งก็จะเป็น คำเหล่านี้นะคะ ก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ แล้ววิธีที่สองก็จะเป็นประมาณนี้ จะเป็น พวกเพลงอัลบั้มนักร้องอะไรประมาณนั้นค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีที่สามอ่าเราจะเลือกวิธีแรกก็แล้วกันนะคะ เราจะเอาอ่าอันที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกอันไหนได้หมดนะคะ เราแทะอ่าเราลากให้เป็นสีฟ้าหมดเลยนะคะ อันแรกแล้วก็คัดลอก อ่าเสร็จแล้วเปิดหน้าต่างใหม่ค่ะ เปิด Google ใหม่ อ่าเป็นอะไรเนาะ พอมาแล้วเราก็วาง พอวางไปแล้วเห็นตรงนี้ไหมคะ ตรง slash สองอะตัว ขั้นไว้ เราลบตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็ก็ แล้วเราก็ค้นหางานที่เราสนใจนะคะ เราอยากจะหาวิจัยก็หา เราจะหางานอะไรที่เราสนใจค่ะ เราคลิกเข้าไปเลยสมมติอันนี้อยากหา แบบสอบถามได้แล้วกด enter อ่าเห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นคำที่มีคำว่าแบบสอบถาม แบบสอบถามขึ้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราสนใจอันไหนเราเข้าไปอันนั้นค่ะ อันนี้สมมติเข้าออนแรกให้ดูกันละกัน เห็นไหมคะ ขึ้นมาเต็มเลย สมมติเราสนใจ จะดูอะไรเป็นตัวอย่างดีนะ สมมติเอาเอาตัวนี้ก็ได้ เอาเป็นตัวนี้ก็ได้ค่ะ สรุปความพึงพอใจโดยรวมคลิกเข้าไป เห็นไหมคะ อ่า อ่ามันก็จะมีงานเห็นไหมคะ ที่เราสนใจเราอยากจะดู แค่นี้ค่ะ ง่ายๆ เราอยากจะก๊อปงานตัวนี้ไป ทำเป็นชิ้นงานของเราก็ได้ แต่เราควรจะอ้างอิงชื่อของเขาหรือที่มาของเขาด้วยนะคะ ว่าเรา ศึกษามาจากตรงนี้นะ Copy มาจากตรงนี้นะ คืออ้างอิงให้เขาด้วยค่ะ แค่นี้ค่ะ ง่ายๆ การค้นหาขั้นสูง สมมติเราอยากได้ เว็บนี้ เราก็แค่ คลิกตรงนี้ค่ะ คัดลอก คัดลอกลิงก์ตรงนี้ เห็นไหมคะ กดออกไปเลยค่ะ ระวางตรงนี้ กด enter เห็นไหมคะ งานที่เราสนใจมันก็จะอยู่ในนี้ในลิงก์ตัวนี้ค่ะ แค่นี้ค่ะ ง่ายๆค่ะ ค่ะสำหรับ ใคร ที่สนใจนะคะ ก็เข้า มาค้นหาแบบนี้ได้ค่ะ ค้นหาง่ายๆ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการ สอน วิธีค้นหา Google ขั้นสูงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ